จวบหกทศวรรษของข้าแห่งพระราชา สุดทางพากเพียรแห่งข้าของแผ่นดิน สู่ความภาคภูมิใจของข้าราชการครูผู้สร้างคน
ตะวันส่องใสแดดฉายลงมาทาบทาทิวทุ่ง แผ่วลมผ่านโรยเหมือนโปรยกลิ่นปรุงดอกฟางหอมลอย ดอกหญ้าดาววับวาวทาเกลื่อนเหมือนดังหยาดพลอย แต่นิดต้องน้อยรามณีร่วงรู้พัดพลายลงดิน จะอยู่แดนไหนสุดฟ้าแสนไกลก็นึกถึงถิ่น
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก็ นใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู
ข้าพเจ้า จะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา
สองมือ
พระมหากษัตริย์
น้อมก้มกราบ
ข้อสอง ข้าพเจ้า จะประพฤติปฏิบัติตน เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่
แสงสว่างจากคบเพลิงกี่ร้อยกี่พันดวง หรือแม้แสงสว่างจากดวงอาทิตย์ ก็ไม่เท่าแสงสว่างที่ครูนำทางให้แก่ศิษย์ แม้สภาพปัญหาสังคมในปัจจุบัน ทำให้ครูต้องมีภาระหน้าที่เพิ่มขึ้นอีกมากมาย
ผู้คอยปั้นเราให้เป็น
เป็นทั้งผู้ถ่ายทอดความรู้
ดาวดวงที่สุขใส
เป็นทั้งพ่อและแม่ แต่ครูก็ไม่เคยย่อท้อ
ทุ่มเทกายและใจด้วยแรง
ยังยืนสู้ปลูกฝังความรู้คุณธรรมให้กับศิษย์อย่างต่อเนื่อง
แห่งรัก ดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์
จนถึงวันสุดท้าย ของการปฏิบัติงาน ในตำแหน่งผู้บริหาร
ในความรัก
ครู และบุคลากรทางการศึกษา
ที่ครูเป็นผู้สร้าง
ในวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ความรักมากราบ
ครูและบุคลากรที่เกษียณอายุราชการ นับเป็นผู้มีคุณูปการต่อการศึกษาอย่างยิ่ง เพราะท่านเหล่านี้เป็นผู้อุทิศตนด้านการปฏิบัติหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพ เปี่ยมด้วยคุณธรรม จริยธรรมและเสียสละ จึงขอประกาศยกย่องเกียรติคุณและคุณงามความดี ที่ท่านเหน็ดเหนื่อยตั้งใจมุ่งมั่น ฟันฝ่าอุปสรรคนานับประการ เพื่อให้การศึกษาไทยเป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ
ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี
บัดนี้เรือจ้างถึงฝั่งแล้ว ลูกศิษย์แก้วก้าวเดินขึ้นสู่ท่า เหลียวหลังดูครูที่รักจักอำลา เช็ดน้ำตาด้วยซึ้งคิดถึงครู ใครหนอว่าเรือจ้างนั้นต่ำต้อย เรามิเคยท้อถอยหรืออดสู งานไหนเล่าจะเท่ากับงานครู ตัวเราสอนเรารู้อยู่แก่ใจ เด็กเล็กๆโดยสารมาเต็มลำ หากแจวจ้ำส่งเดชเกิดเหตุใหญ่ ปล่อยเรือล่มจมน้ำคว่ำลงไป ชีวิตใครเล่าจะดับกับสายชน ในห้วงแห่งปัญหาเวลานี้ ใครเล่าสร้างความดีทวีผล น้ำมือครูชุบชีวิตศิษย์ทุกคน ประสาคนแจวเรือจ้างอย่างยอดเอ่ย
สุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่ เพื่อเป็นแรงใจให้ครู